สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยทุกท่านครับ ทาง เอฟ ซี ฮานอยทุกๆท่านครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนาเนาะแล้วก็รอบหวยหุ้นต่างๆเนาะ พบกันเป็นประจำครับไม่มีวันหยุดราชการเดียวนะครับพบกันวันนี้รอบของวันที่ยี่สิบสาม มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ปลายเดือนที่สามของปีหกห้าเข้ามาแล้วเนาะ เป็นไงบ้างฮะเฮงปังกันมั่งไหมเห็นเงียบกันจังเนาะ หรือว่า ถูกแล้วไม่อยาก แสดงตัวกลัวถูกยืมตังค์ <laughs> โควิดมาในการยืมตังค์นี่เป็นเรื่อง ร้ายแรงเนาะอ้าวก็ไม่เป็นไร พึ่งพาอาศัยกันได้ก็พึ่งพาอาศัยกันเนาะ นะครับ เห็นใจเขาเห็นใจเราเนาะให้ยืมก็ต้องรีบคืนเขาตอนมีเนาะไม่ใช่เออระเหยกัน อ้าวเดี๋ยวนอกเรื่อง <laughs> มาสรุปแนวทางครับของรอบวันอังคารที่ยี่สิบสองครับใครเฮงใครปังเนาะ เฉพาะกิจนั้นบนมาห้าสองหกครับล่างมาหกแปดครับ ห้าสองหกไม่วางอีกแล้ววันนี้น่าตีจริงๆเลย นะครับ หกแปดนะครับมาตัวตรงเนาะ สายรูดก็ไม่พลาดนะครับยินดีด้วย เฉพาะพิเศษนะครับบนมาเลขหามครับสองเจ็ดสองล่างมาเจ็ดหนึ่ง อันนี้ก็วืดทั้งคู่เลยทั้งเจาะ นะครับ ทั้งเจาะทั้ง ตัวเด่นนี่หายไปเลยเนาะไม่วางเองช่วยไม่ได้ <laughs> เอา นะครับมีเข้ามีออกมีเข้ามีหลุดเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยปกติที่ไม่ปกติอ่า นะครับก็ต้องย้ำอย่างเสมอครับว่ามันเป็นฮานอยปกติที่ไม่ปกติ บนมาสองหนึ่งแปดล่างมาสามสี่นะครับ นะใครรู้ตัวว่าพลาดตัวนี้ ใครรู้ตัวว่าพลาดสามสี่ก็นะแก้ตัวใหม่นะ ปรับปรุงตัวด้วยนะครับอ่ะ หนึ่งแปดนะหนึ่งแปดมาตัวกลับแปดหนึ่งนะครับ เห็นไหมคู่เด่นเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วจับคู่ได้ทุกตัวเลย นะฮะมาด้วยเห็นไหมหนึ่งแปดนะครับ สามสี่สี่สามมาตัวกลับนะครับ ก็เฮงก็ปังไปในรอบปกติเนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วยกันนะครับ ปิดท้ายฮานอย วี ไอ พี ครับนี่ ของจริงครับ วี ไอ พี ที่ไม่ปกติอีกแล้ว ลอกการบ้านมาเลยครับสามสี่สามนะครับล่างสองเก้านะครับ สองเก้าก็มาตัวตรงๆเลยนะครับไม่ต้องกลับเลขด้วยนะครับสี่สามก็มาตัวตรงๆเลยตัวเน้นให้ด้วยเนาะ สายรูดเป็นไงบ้างครับ สี่มานะนะครับ ก็เฮงกระปังไปนะนะครับสำหรับสามหน่อย ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่เฮงที่ปังเนาะในรอบของวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาครับ เรามาดูแนวทางของวันพุธ ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับวันพุธมีอะไรครับลาวพัฒนานะครับ มีลาวพัฒนาเข้ามานะครับ ลาวพัฒนาในรอบวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ เข้าล่างเนาะสองแปดนะครับ ในรอบวันพุธนี้ให้ไว้ตามนี้นะฮะยังไงก็ มาลุ้นกันนะครับ เช่นเคยครับ เลขคำนวณสูตรวางให้จับวินได้สองตัวสามตัวนะชื่นชอบก็หยิบจับได้นะครับ เด่นเบิ้ลก็วางให้นะครับวันนี้วันพุธเนาะรอบวันพุธเนี่ยน่าจะเบิ้ลอยู่นะครับเบิ้ลกับ เบิ้ลกับเรียงเนี่ยมาแน่แหละวันพุธเนี่ยนะครับพอหามไปแล้วเมื่อวานสองรอบเนาะ เด่นรอบก็วางให้ชื่นชอบจับได้นะฮะจะจับคู่นี้คู่นี้คู่นี้หรือจะจับคู่นี้อะไรก็วินได้ก็เรียกว่าวินนะฮะวินก็คือจับอย่างศูนย์ห้าอย่างเงี้ยสองหนึ่ง สองแปด สองสามอย่างเงี้ยสี่แปด สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจับวินนะฮะ ก็ลองดูนะครับ ตัวที่มีแนวโน้มตัวที่เน้นก็เน้นให้นะครับชื่นชอบก็แหมฟาดเปียงเบียงพลังโลดกันเลยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมครับสองสามพวกนี้เนี่ย นะสองสามน่าจะมาอยู่นะ สองสามกับสามห้าเนาะต้องระวังให้ดีนะครับ อ่ะชื่นชอบแนวทางก็อย่าลืมครับบอกต่อกดไลค์กดแชร์นะครับ ชื่นชอบแนวทางดูใน YouTube ของพอพารวยแล้วก็ กดไลค์ให้นิดหนึ่งครับ ถ้าชื่นชอบเนาะไม่ชื่นชอบก็กดไลค์ได้นะตามที่จริงแล้วนะครับ ตอนนี้ทางพอพารวยก็มี Facebook ใหม่เฉพาะ กลุ่มแนวทางอย่างเดียวแล้วนะฮะก็อย่าลืมไปติดตาม ใน Facebook แอดกันเข้ามานะครับการเข้ากลุ่มอะไรก็ไปแอดเฟซทักแชทมาเข้ากลุ่มปิด วี ไอ พี เราได้ฮะมีแนวทางที่นอกเหนือจากตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็โอกาสถูกก็มีมากขึ้นเนาะเพราะว่าแอดมินก็ช่วยเป็นพี่เลี้ยงทุกๆรอบออกอยู่เนาะก็ว่ากันไป นะครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับแนวทางก็คือแนวทางนะครับไม่ได้ระบุหรือเจาะจงว่ามันจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับยังไงก็ใช้ดุลพินิจก่อนนำไปใช้งานนะครับ หวยหุ้นรอบต่างๆเช้าๆหวยรอบเช้าใช้หยิบจับใช้ได้เลยนะครับ รับรองปังแน่นอนครับ สุดท้ายขอให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงถูกหวยรวยเงินทุกคู่ทุกคนครับจะได้การรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเลยปลอดภัยห่างไกลจากโควิดครับเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีครับ